สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวภาวินี ตรีบุตรานะคะ วันนี้จะมาเสนอโครงงาน อาชีพเป็นประเภทสิ่งประดิษฐ์นะคะ เรื่องธนบัตรประยุกต์นะคะ แล้วก็ ชื่อผู้ทำโครงงานนะคะ กลุ่มเราจะมีทั้งหมด หก คนนะคะ จะมีนางสาวนงนุชใจอุ่น นางสาวภาวินี ตรีบุตรา นางสาวสวรัตน์ นางสาวนิพาพร เด็กชายวิวัฒชัย นางสาวจินชนา นางสาวจันฉาย แล้วก็นายอิทธิธรนะคะ เหตุจูงใจในการที่ทำโครงงานนี้นะคะ เนื่องด้วยจากว่าเออไปมีงาน มีงานเทศกาลต่างๆ อย่างเช่นรับปริญญา งานปัจฉิม แล้วก็เออเป็นของขวัญในวันเกิดให้กับ ผู้ที่ได้รับนะคะ มีเราจะมีวัตถุประสงค์คือ การทำโครงงานนี้มันเป็นเพื่อการศึกษาเรียนรู้วิธีการทำพวงมาลัยเงิน วิธีการคิดสร้างสรรค์ออกมานะคะ สิ่งประดิษฐ์ของเราเพื่อสร้างรายได้ในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง อาชีพต่อไปในการที่เราจะทำฝีพัฒนาฝีมือของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะมาสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็คือจะต้อง ทำเป็นพวงมาลัยก็คือ อันนี้เนื่องจากว่าทำเป็นโครงงาน ดิฉันก็เลยจะทำบัตร แบงกาโม นะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็มีเทปใส มีริบบิ้น มี แบงกาโมใส่ถุงใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เราก็จะมาเริ่มทำนะคะ ทำง่ายๆค่ะ นี่นะคะ แล้วแต่คน เราจะ แล้วแต่ฝีมือของแต่ละคน แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนในการทำชิ้นงานนะคะ ว่าจะต้องว่าจะต้องทำแบบไหนยังไง คิด ตามพอเวลาเราทำแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปขายได้ โดยที่ให้คนเขาให้ผู้ที่เขา ซื้อไปไปใส่แบงก์เงินจริงเองนะคะ เราก็นำสกอตเทปมาติดตรงนี้นะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ แล้วก็ ลงทุนไม่เยอะด้วย สามารถทำได้ทุกวัยทุกคนนะคะ อยู่ที่ว่า ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคน แล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะ อาจจะขายได้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แล้วแต่ชิ้นงานที่เราทำนะคะ ถ้าเกิดเราทำเป็นพวกร่มพวกอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะขายได้เอ่อลงขายตามหน้าเว็บขายออนไลน์หรือว่าขายตามหน้ามหาลัยนะคะ ที่เขามีงานรับปริญญา แบบนี้นะคะ เราก็จะมีโบสำเร็จถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อมา เราไม่ทำ โบเองนะคะ ราคาไม่แพง อ่า แล้วเราก็จะติดไปเลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้พัดสวยๆแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้พัดสวยๆออกมาแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ แล้วก็จะมีแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนก็จะมีเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ที่เป็นชิ้นงาน เป็นร่ม เป็นร่ม นี้นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นอ่าแบบพวงมาลัยอย่างนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นสายสะพายรับปริญญาแบบนี้ค่ะ